เฟซบุ๊กวากากิมิ Cat Hotel and Spa โรงแรมและสปาแมวสไตล์ญี่ปุ่น ได้โพสต์ภาพป้ายเรียนเชิญร่วมงานวิวาห์ของสองน้องเหมียว นางสาวพอดีเบบี้และนายสุภาพสก็อต โดยกำหนดการในพิธีสมรสจะเริ่มตั้งแต่การแห่ขันหมาก พิธีหมั้น พิธีมงคลสมรส และเลี้ยงฉลองค็อกเทลบุฟเฟ่ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 19 เมษายนนี้ โพสต์ดังกล่าวมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก จนเจ้าของโพสต์ต้องมาอธิบายเพิ่มเติมว่าชาวเน็ตจับผิดท้องก่อนแต่งหรือไม่ บ่าวสาวเผยรักแรกพบคบกันตั้งแต่สมัยเรียน เจ้าสาวโต้ชาวเน็ตไม่ได้ท้องก่อนแต่ง เจ้าบ่าวโต้ผมเข้าตามตรอกออกตามหน้าต่าง แม่เจ้าบ่าวโต้แรงลูกฉันเป็นคนดี ไม่เคยได้กัน แค่นอนจับมืออยู่ในสายตาตลอด